สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ ลาวพัฒนาจะมาสรุปเจ็ดเซียนดังพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสิไปสปป.ลาวมื้อนี้มาไปนำกันเนาะ วันนี้สองทุ่มครึ่งว่าจะถึงสปป.ลาวไหมเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นจังใดสิโชคสิหมานบ่ยาวๆไปนำกันมื้อนี้ อ่ะกราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของเจ็ดเซียนดังกันเลยว่าจะเป็นจังใดจะเข้าจะปังอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะ เอาเฮามายาวๆไปนำกันพ่อแม่พี่น้อง จะมาสรุปเจ็ดเซียนดังนี่จะเป็นของล็อกจิกพารวยล็อกจิกพารวยของเพื่อนเข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ เข้าไปเต็มๆตัวเน้นตัวเจาะ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับล็อกจิกพารวย มาติดตามชมเข้าไปหกเก้าเก้าหกถึงจะเข้าตัวกลับแต่เน้นให้สองหางเข้าตัวเน้นตัวเจาะให้มาแค่สี่หาง ปังสุดๆเกือบแตกสามตัวพ่อแม่พี่น้องลาวออกหกแปดหนึ่งของเพิ่นให้มา หกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เมื่อนี้จับตามองสามตัวน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขล็อกจิก พารวย อ่ะผู้ใดอยู่กับมาดามมีใจเด้ออันเซียนเซียนเด้อต้องทำใจเนาะค่ะเนาะ ต้องทำใจถ้าใครอยู่กับมาดาม มาด้วยใจเด้อค่ะเด้อถ้าไปกับไปด้วยใจนะคะ ท่านอยู่ก็อยู่ด้วยใจเอาใจผูกกันรถเนาะเพราะว่าคัน คันเลขเข้าเลขปัง เอฟ ซี เพิ่นก็มีน้ำใจอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันเลขบ่เข้าบ่ปังโดนๆเข้าเที่ยนึงก็ มันก็คือว่าล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง ลงทุนหลายเด้ เอฟ ซี ซัวเพิ่นสิได้แต่ละ แต่ละครั้งเนาะตามผู้นึงเข้าผู้นึง มันก็ มันก็บ่ได้ตามคนที่เข้าอยู่แต่ จักไผสิเข้าละมื้อนี้ก็ได้เนาะแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องยาวแหน่จักหน่อยอะ มาไปนำกันบัดนี้ล็อกจิกให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาลงคลิปให้ก่อนเลยเด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งก็ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูด บนล่าง ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับเจ็ดสองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด หกศูนย์หกแปด ตัวกันนะคะอย่าลืมเบิ่งตัวกันน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเกือบเข้าได้ตัวกัน ตัวกันจะเป็นเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะสองสามตัวสี่หาง หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้า หกเจ็ดเจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางแข็งๆเหมือนเดิม เน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด สามตัวเน้นสองหางหกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดแปดเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณล็อกจิกพารวยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มเหมือนตัวรูดเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อบ่ได้ลงคลิปให้เนาะเพราะว่างวดก่อนของเพิ่นเข่าได้เซียนหนุ่มเนาะ ของเพิ่นเข่าเด้อค่ะงวดก่อนนี่ให้มาสี่หางเข้าไปเฉยสี่หนึ่งตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ว่าสิลงคลิปให้ก็เลยอัน เอฟ ซี ขอมา ไอ้ลงอัน เลขเด่นประจำวันเนาะ <coughs> น่ะไอ้เว้าแล้วก็เว้าต่อซะดอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น่ารักน่ารักเข้ามาคอมเมนต์ว่ามาดาม อันเขียนชื่อเจ้าไว้แน่ว่าซั่นช่องอื่นเพิ่นสิเอาไปว่าซั่นว่า อันพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อค่ะ เอฟ ซี คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้แล้วก็ผู้บ่เข้ามาคอมเมนต์ผู้ฟังอยู่ก็ได้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณแม่นสิเขียนชื่อไว้เพิ่นก็ลบชื่อเฮาออกพ่อแม่พี่น้องมันลบได้ เพราะว่ามาดามเคยเขียนเบอร์โทรแล้วว่าคันเพิ่นเอาไปช่องใดพอสิได้โทรมาแหน่ว่าอันเลขนี้มาจากช่องใดนั่นเพิ่นก็ไปลบออกมาดามก็เข้าไปเห็นคือกัน เพิ่นก็อยากดังแหมช่องเพิ่นแหมเพิ่นเอาเลขเข้าไปเพิ่นก็อยากดังแต่ว่าผู้เอาไปก็โปรโมทให้นำแหน่เนาะให้ดังนำแหน่เนาะแม่นบ่ ผู้สิเอาไปก็โปรโมทให้เฮานำแหน่เนาะเอามาจากช่องใดเพิ่นบ่นำมาหมดดอกอยู่นำเจ้าแสนกว่าคนนั่น ช่องเพิ่นเป็นแสนเด้ เพิ่นบ่มาหมดดอกเพิ่นก็สิเข้าเบิ่งของเจ้าคือเก่าเนาะ มาเบิ่งให้นำมาดามนำแหน่แบ่งมาจักหน่อยแหน่ของมาดามหลักหมื่นนึงเนาะ แล้วคนดูก็หลักพัน ของเพิ่นหลักแสนคนเบิ่งหลักหมื่น อย่าเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกันหลายเนาะโปรโมทให้นำแหน่เพิ่นบ่มาหมดซุคนดอก ว่าเอาเลขมาจากช่องใดก็ได้เนาะ เอา ประกาศเด้นี่ประกาศว่าติ แบ่งปันกันมาดามสิได้มีอันเซียนๆมาให้วางแนวทางนำแหน่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เงินนำมาดามหลายเพิ่นก็สิเซาเด้ หลายๆเซียนเพิ่นไปหลายคนแล้วเด้เพิ่นบ่ได้เงินนำมาดาม <laughs> มาดามบ่มีรายได้ให้เนาะมาด้วยใจเด้จังอยู่นำกันได้นี่เว้าให้ฟังตรงๆเลยมื้อนี้เอาความในใจมาเว้าแล้วแม่นบ่เซียนหนุ่มอยู่นำกันด้วยใจเด้จังสิอยู่ได้บ่มีเงินให้แหมบ่ได้จ้างกันอยู่แหมพ่อแม่พี่น้องมันรายได้บ่หลายรายได้บ่มีหลักพันหนึ่งเนาะเพิ่นหลักแสนเนาะโอ้ยเนาะเอาเอาเอาเว้ายาวแล้วมาไปบาดนี้ไผสิไปนำเซียนหนุ่มของเพิ่นตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อหกนะจับตามองวันนี้ว่าเซียนหนุ่มจะให้จะปังจะเข้าไหมเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางสามหกสามเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวกันจะเป็นสามห้าแล้วก็สามสามสามตัวสามหางหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามสามเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวหนึ่งสามเจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มกราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยกับเข้าไปตัวรูดเนาะค่ะเนาะถือว่ายังไม่หลุดเก้ายังมาให้เห็นเนาะมื้อนี้มาตามต่อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตามต่อชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หางศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดสองแปดตัวกันก็จะเป็นศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดสามตัวสามหางหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองตัวเน้นสองหางศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามตัวเน้นสองหางหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดอย่าลืมว่าช่อเศษใช่แตกสามตัวมาแล้วเด้อแตกบนล่างมื้อนี้จับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้บ่แน่อาจจะเป็นของเพิ่นก็ได้เด้เนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับเก่ารู้กันดีเนาะมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้คือมื้อใหม่อ่ะต่อไปเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณกะตัวรูดยังไม่เห็นทั้งบนและล่างนะคะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะหกมาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องสองตัวมาตัวก็ถือว่ารู้แล้วเนาะยังไม่หลุดอ่ะผู้ใดสิตามเมื่อนี้จับตามอง ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับหก สองตัวสี่หาง ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก ตัวกันก็จะเป็นห้าห้าแล้วก็สองห้าค่ะสามตัวสามหาง ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองห้าศูนย์ห้าห้า สามตัว สองตัวเน้นสองหางศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งห้าสามตัวเน้นสองหางศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ สองห้าอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณ แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเลขมีที่มาต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับเลขมีที่มาต้องขยับแล้วเด้อมือนี้เด้อมือนี้ต้องขยับเด้อกะเด้อโอ้ยเว้าคักเนาะมาดามติ สิเอาแต่ยามใดนั่นบ่สิเอาแต่ยามถึกยามบ่ถึกบ่อยากเบิ่งกันแน่บ่ติเบิ่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะเลขมีที่มามื้อนี้ขอให้ไปนะ เอ้าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นตัวเก่าเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องมามาบาดนี้แต่ตัวจับคู่ไม่เหมือนเดิมตัวติดเป็นคนละตัวเลขนี้ที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง สามห้า สี่ห้า สามเจ็ดสี่เจ็ด ตัวกันจะเป็นสองห้าสองเจ็ด สามตัวสามหาง สองสามห้าสองสามเจ็ดสองสี่เจ็ด สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่สามห้าสามเจ็ด สามตัวเน้นสองหางสองสามห้าสองสามเจ็ดอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้าเนาะเลขลับนางฟ้ากับบ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่บ่แน่บ่นอนค่ะ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เปิดใจให้กับเลขลับนางฟ้า ให้มีพื้นที่ยืนหน่อยนะคะ เอฟ ซี เบิ่งให้นำแน่เนาะค่ะเนาะอ่ะ มื้อนี้บ่แน่เด้ออาจจะเป็นของลับนางฟ้าก็ได้เด้อมื้อนี้เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับศูนย์สองตัวสี่หางเจ็ดสี่เจ็ดห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวกันจะเป็นเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดงามอยู่ได้เลยเพิ่นเนาะตรงกับหมู่อยู่ได้นี่ ตรงกับหมู่อยู่ได้นี่ สองสามตัวสามหางศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดเจ็ด เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะเป็นของดาราของดาราก็บ่ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ต้องไปเด้อดาราเจ้า เอาของดาราไปนี่เด้อช่องอื่นคันสิเอาไป <laughs> ช่องอื่นคันสิมาแคปเอาไปอันลงทางช่องเจ้าของเอาของดารานี่เด้อไปเด้อเขาดีคือหยังเด้อนี่ เนาะพี่น้องว่าบ่โอ้ยเนาะ เอา หยอกหยอกกันไปแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่ในโลกใบเดียวกัน จังน้อยก็จากกันไปสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ยามมีลมหายใจก็ซอยกันไปละสร้างมั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สองห้าสองเจ็ด ตัวกันจะเป็นศูนย์ หก ศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง สองศูนย์ห้าสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์ศูนย์ สองตัว เน้นสองหางศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สามตัวเน้นสองหางสองศูนย์ห้าสองศูนย์เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะดารามาดาม มื้อนี้เจ้าสิไปบ่นี่ นะมื้อนี้เจ้าสิไปบ่ไปเด้ออ่าบาทนี้ตัวเด่นบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเลขเด่นประจำวันลงคลิปให้แล้วเมื่อวาน คันผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งมื้อนี้เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกัน เลขเด่นประจำวัน เข้าไปที่หกเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยมาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นประจำวันลาวพัฒนา เน้นหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยคือหกพ่อแม่พี่น้อง มาสามงวดแล้วนะคะแต่แต่งวดนี้เข้าหลักสิบเนาะ แต่ว่างวดแรกเข้าหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่าง ท่านผู้ใดหาหลักสิบมาได้นี่หมาน มาดามก็เลยจัดหาให้จัดสรรหาให้ถูกใจ เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ลงคลิปไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานแต่ถ้าผู้ใดยังบ่ทันลงบ่ทันเห็นมาไปนำกัน เพิ่นบอกว่าให้ให้เขียนนั่น ให้เขียนชื่อมาดามติดไว้ในเด้อว่าซั่นเพิ่นก็สิลบออกคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นลบออกแล้วเพิ่นก็ไปว่าเลขเพิ่นได้คือเก่าบ่เป็นหยังเลขมันก็มีคือกันมีห้ามีหกมีเจ็ดนั่นล่ะคันเข้าก็ดีใจนำคันบ่เข้าอย่านำมาด่ากันเท่านั้นล่ะผู้เอาไปเนาะ อ้าว ดีใจกับเลขเขาจะได้เพิ่นสิได้เข้ามาเบิ่งของเฮาแบ่งปันมาเด้อผู้อยู่ช่องใหญ่ๆ ช่องสี่แสนห้าแสนนั่นเนาะ มาเบิ่งหลักหมื่นหลักพันเนี่ยนี่ เลขเด่นประจำวันวันนี้ ลาวพัฒนาเน้นหลักหน่วย จะมีห้ามีหกมีเจ็ดต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวถึงสองตัว เข้ามาแล้วหกงวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหกงวดแล้วค่ะที่เข้ามาเนาะวันนี้เอามาจับตามองว่าสิเป็นจังใดสิเข้าสิปังบ่แคปหน้าจอถ้าใครจะเอาของเลขเด่นประจำวัน หาเลขติดมาให้แล้วได้บาทนี่เลขหลักสิบได้บาทนี่ฟังนี่จะเป็นเลขหลักสิบพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เลขเด่นหลักหน่วยห้าหกเจ็ดเลขเด่นหลักสิบศูนย์หนึ่งสองเป็นจังใดเป็นตะคือบ่เป็นตะคือบ่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกมาดามติรุ่นเล่าข้าวเดียวกันได้นี่เบิ่งอยู่เป็นหยังล่ะหลักสิบหลักหน่วยเฮ็ดบ่เป็นดอกจับคู่ให้รอดว่าซั่นเอาให้ถูกใจไปเลยมาดามเลยจับคู่ให้แล้วนี่เมื่อวานนี้ลงคลิปไปแล้วรอบนึงมื้อนี้มาติดตามชมใหม่สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้เห็น ผู้ที่ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งจับคู่ให้แล้วไม่ต้องกลับนะคะ จับคู่เด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันละลาวพัฒนา ต้องมาโอ๊ยไม่ต้องกลับพะนะพุ่นแล้วเพิ่นบอกบ่ต้องกลับว่าซั่นเด้จับคู่ก็จะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดขอให้มาเด้อสาธุมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ได้มีกินมีใส่เนาะขอให้มาขอให้เข้าขอให้ปังจักคู่สองคู่แน่แม่เนาะบนล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องบนล่างเพิ่นมี เอฟ ซี เขามาถามอยู่ว่าบนหรือล่างล่ะมาดามบนล่างค่ะเอาว่ากันไปบ่ได้กลับเก้าหางค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่ต้องกลับว่าจะมาตามเป้าหมายไหมมันก็มากลับก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่เนาะแล้วก็บ่กล้าสิเน้นให้ตัวใดอ้าวอันนี้คือให้เป็นแนวทางจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ